รวมไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี 83 มาเลยครับแฟนๆครับตรงกับวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 ครับแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนๆครับ ก่อนไปรับชมคลิปครับผมอธิบายเรื่องของมุมแดงมุมน้ำเงินของนักกีฬานิดนึงครับเขามีคอมเมนต์มาทุกสัปดาห์ครับว่าให้แจ้งหน่อยว่าใครอยู่มุมไหนอย่างไรครับให้คุณผู้ชมสังเกตแบบนี้ครับ ใครที่ผมอ่านชื่อคนแรกแล้วก็เดินออกมาจากฝั่งซ้ายครับนั่นคือมุมแดงเสมอนะครับ นะฮะเนี่ยฮะตามภาพเลยนะครับเดินออกมาจากฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็ให้สังเกตที่ขอบนวมครับที่มีผ้าเทปพันสีแดงสีน้ำเงินสังเกตได้แบบชัดเจนเลยครับก็ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ผลคู่แรกเลยครับ เป็นทางด้านของวันพเดช NF ลูกส่วนครับนักชกจากระยองครับเจอกับถังฉีชินจากจีนครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ128 ปอนด์ครับมาดูครับวางแข้งขวาไปครับ ขยับขยับเข้ามาหาจังหวะจะต่อยหมัดไม่โดนครับโดนเข้ามาขยับมาครับถังพยายามจะต่อยมาซ้ายแล้วหมัดขวาโดนศอกบวกมาโอ้นี่เลือดซึมเลยครับแม่นักชกจากจีนครับโดนสับทีนี่เลือดมาครับ จากนั้นเนี่ยวันพเดชก็พยายามที่จะหาจังหวะสับศอกย้ำไปที่แผลครับ ทำให้มีเลือดเนี่ยนะฮะไหลอาบมาเรื่อยๆครับ ที่ถังฉีชินจากจีนนี่ก็ไม่ละลดความพยายามครับพยายามที่ต่อยมัดใส่มัดก็ถือกถีบฟงเลยพี่น้องเอ้ยย่อมเลยครับถือกถีบดอกนี่ครับแม่ ความตั้งใจมีครับแต่ด้วยความที่อาจจะมา โชว์ฟอร์มครั้งแรกครับ อาจจะทำให้ไม่ค่อยคุ้นชินกับเรื่องของนวมเล็กแล้วก็บรรยากาศสักเท่าไหร่ครับ ครบยกไปแล้วเป็นทางด้านของวันพเดช NF ลูกส่วนครับ ชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงเลยนะครับลุยกันต่อที่คู่ที่2ของรายการครับรุ้งนาลายเกียรติหมู่9ครับจากบุรีรัมย์เจอกับมิเกลเฟอร์นันเดสจากสเปนครับกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท125 ปอนด์มาดูครับรุ้งนาลายห่างหายไปกว่า4 ปีครับ กลับมาสวมนวมต่อยมวยอีกครั้งหนึ่งครับมีดราม่าครับสำหรับมวยคู่นี้ครับจับตาดูจังหวะที่เกิดดราม่าในเกมครับ แฟนๆหลายคนก็คอมเมนต์ถล่มเลยครับเกี่ยวกับมวยคู่นี้ฮะ ขยับขยับเข้ามามีจังหวะต่อยซ้ายหลุดครับ จังหวะที่มิเกลนี่ขยับขยับมาแล้วโดนหมัด ขวาก่อนแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายสุดลงไปแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาซ้ำจังหวะนี้ครับ จากสุดนี่กลายเป็นดับไปเลยครับก็คือ จอมืดเลยครับทางด้านของมิเกลโดนซ้ำด้วยแข้งขวาเข้าไปจังหวะนี้ครับ จากนั้นเนี่ยชุลมุนวุ่นวายอยู่พักหนึ่งครับ ทางด้านกรรมการก็ยุติไปก่อนที่จะมีการปรึกษาครับ กับทางด้านของผู้กำกับเวทีข้างสนามครับ จนสุดท้ายเนี่ยนะฮะ นี่ครับหลับไปเลยครับ รุ้งนาลายเนี่ยจังหวะนั้นไม่น่าจริงใช่ไหมครับไปปรึกษาสุดท้ายแล้วครับ ให้ทางรุ้งนาลายเนี่ยลงเวทีไปเลยครับ แล้วก็ ชูมือครับ ให้กับฝั่งของมิเกลเฟอร์นันเดสครับที่ลงเปลไปแล้วเนี่ยนะเป็นผู้ชนะไปแทนครับ นี่ฮะโดนตัดสิทธิ์ไปครับทางด้านรุ้งนาลายครับ แม่เป็นเหตุเกิดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆครับจังหวะที่ซ้ำตามน้ำแบบนี้ครับ ไปลุยกันต่อคู่ที่3ของรายการครับวรพลสอเดชพันธ์จากบุรีรัมย์ครับเจอกับแอนต้าคาเซมจากเบลารุสครับกติกามวยไทยรุ่น 142 ปอนด์นี่งางมัดมาเตบุรีรัมย์ไม่ได้พี่น้องเลยเอาไล่แขนมาขวางขวางแล้วก็หาจังหวะจะ ต่อยไม่ได้ครับจังหวะไม่ให้ครับวรพลช่วงยกแรกนี่จังหวะยังไม่ได้พอยก2เริ่มทำได้ดีขึ้นครับ มีจังหวะที่เดินไปแล้วก็โดนจับคอได้ครับ นี่ฮะแอนตายัดเข่าขวาครับมวยยาวๆยัดเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งงอกไปอีกดูน้อง วรพลพยายามจะไล่แขนแล้วก็สับศอกซ้ายโดนแล้วครับเอาสับศอกอีกทีศอกกับเขาเบิ้งดู ดันแขนดันแขนงางศอกมาแล้วนี่ แม่จังหวะยังไม่โดนดีเท่าไหร่ครับ ขณะที่ยก2เนี่ยดูว่าได้ลุ้นครับแต่พอมายก3แล้วกลายเป็นวรพลครับเข้าไม่ติดซะอย่างนั้นเลยครับ แอนต้าแกใช้ช่วงชกยาวๆครับ ทิ่มหมัดซ้ายครับ รบกวนจังหวะฮะทำให้วรพลนี่ก็ร่นรานไปเข้าไม่ถึงครับ จนสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของแอนต้าคาเซมครับ แกก็ ค่อยๆค่อยๆเลียมไปเรื่อยครับตบบ้องแต้ไปทีหนึ่งครับวินมองเลยดอกนี่ <laughs> แม่วรพลพอโดนเข้าไปบ่อยๆก็ชักเริ่มจับเป้าไม่ค่อยโดนครับมีช่วงไปๆครับท้าทายพลังหมัดเหมือนกันครับ นี่ฮะพอครบยกไปแล้วครับคะแนนนี้ไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงครับเป็นทางด้านของแอนต้าคาเซมจากเบลารุสครับ พลิกเอาชนะคะแนนเจ้าวรพลสอเดชพันธ์ไปนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่4ของรายการครับแฟนมวยครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับนักชกจากสมุทรปราการครับยอดมวย3พศครับเจอกับซีวิววีเตสจากโรมาเนียครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับ135 ปอนด์ครับห่างหายไปร่วม2ปีครับวันนี้นี่เจ้าพันพยัคฆ์ครับ จะมาแจ้งเกิดได้หรือไม่ครับ แต่ถ้าดูตามรูปเกมมาเนี่ย ไม่มีจังหวะไหนเลยครับที่ซีวิวนี่น่าจะ สร้างความอันตรายสร้างความน่ากลัวครับ ให้กับเจ้าพันพยัคฆ์ได้เลยฮะ เพราะว่าจังหวะการจับในครับแล้วก็เรื่องของการออกอาวุธนี่ ดูว่าเสียเปรียบนะทางด้านของพันพยัคฆ์พอสมควรครับ นี่ฮะแต่ก็จะมีช่วงปลายๆครับที่พันพยัคฆ์เองเนี่ยจังหวะนี้หักเหลี่ยมซี่เลยแหละไปครับ มีเริ่มแผลๆแล้วมีจังหวะแผลแตกด้วยครับนี่ครับ ยก3ก็เริ่มพลังเหลือน้อยครับเป็นทางด้านของ CBU เนี่ยนะฮะ เป็นฝ่ายเปิดเกมครับ ไล่เดินทำไปเรื่อยๆครับ เล่นเอาทางด้านของพันพยัคฆ์ก็เกือบจะ หายใจไม่คล่องเหมือนกันครับหมัดซ้ายหมัดขวาเริ่มโดนครับนี่ครับ ถ้าเกิดว่าต่อย5ยกนี่ก็จักเป็นไผเป็นไผเลยพี่น้องเอ้ย ครบยกไปแล้วครับแน่นี่เอกฉันท์เลยครับ เกือบไปครับพันพยัคฆ์ครับเหนื่อยครับกำลังจะไปกินน้ำจะเฝ้ากินว่าสู้มือสกอนพนาว่าเอา แหม เอาเรื่องครับ CBU ครับนี่ฮะสุดท้ายแล้วนะครับเป็นทางด้านของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ กลับมาแจ้งเกิดได้ในรอบเกือบ2ปีครับที่หยุดไปครับไปลุยกันต่อที่คู่5ของรายการครับ เหิน FA เหิน NF ลูกส่วนครับนักชกจากตราดครับเจอกับเพชรทองเก้า พัชระยิมครับจากราชบุรีครับนี่รายการมวยไทยรุ่นอัตเวทครับ115 ปอนด์ครับมาดูฮะวันนี้พุ่นน่ะตัดคิ้วงึกๆใส่เขาผู้นี้เพชรทองเก้า ฮาวเหลือเกินว่าจะไปเจ้าเหินนี่มีเขาเรียกว่า story ครับ เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะออกจากเรือนจำมานะครับได้2เดือนครับเก็บตัวฟิตซ้อมครับเพื่อไฟนี้โดยเฉพาะนะฮะหวังจะเอาโบนัสครับเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนำไปใช้ในการสู้คดีต่อว่าอย่างนั้นครับตู้ครับ โดนหักหงายปังง่างลงไปครับทางด้านของเหินครับ รูปเกมก็ดูว่าเพชรทองก็มาได้ดีครับจนมามีจังหวะช่วงหลวมๆช่วงยก2เนี่ยฮะ เห็นจังหวะที่ จะเข้าไปจับในครับแล้วมีจังหวะที่เจ้าเหินเนี่ยนะฮะ รวบไว้ครับ จับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับ เพชรทองกาโดนหมัดซ้ายเซแล้วครับโดนซ้ายอีกทีครับหงายลงไปเลยครับเอา ลุกใช่ไหมประคำเอ้ย ยังครับยังมีอาการทรงสีเมาอยู่ครับ กรรมการนับถึง8ครับอาการเริ่มไม่ดีครับสำหรับเจ้าเพชรทองเก้าครับจากนั้นเหินขยับเข้ามาจดจ้องเล็งแล้วมาซ้ายงางมาแต่จังหวัดตราดครับหงายปังงางลงไปดิ โอ้โหเอาได้จริงๆครับยิงหมัดซ้ายปังเดียวแล้วก็ตามด้วยซ้ายอีกทีหนึ่งนี่ ถึงกับนอนลงไปครับตาค้างเลยครับเพชรทองเก้าครับกลายเป็นเพชรทองเก๊เลยครับจบยกที่2ครับแฟนๆครับนี่มาเลยครับ ซ้ายคอเซนเตอร์ครับเอา ปีนขึ้นไปนั่งปะเนี่ย นี่อ่ะลงมาปะคำเอ้ยไม่ตกลงนั่นเด้ โอ้โหนี่ครับ ฉายาเขาซ้ายคอเซนเตอร์ก็มีที่มาที่ไปครับเหมือนกับเคยถูกหลอกไปทำงานคอเซนเตอร์ครับสุดท้ายก็เหมือนกับมีคดีติดตัวมานี่นะฮะ เขาก็เลยถือเขาเรียกว่าสร้าง character ให้ตัวเองครับถือโทรศัพท์ห้างมาพร้อมมาเถอะไป <laughs> ได้โบนัสไปด้วยครับ 350,000 บาทครับยินดีด้วยฮะน้องชายครับ ไปครับลุยกันต่อที่คู่ที่ 6 ของรายการครับ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับจากกาฬสินธุ์ครับเจอกับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์จากสุรินทร์เมืองสร้างสละละ กติกามวยไทยครับรุ่นแคสเปด116 ปอนด์ครับโยนเข่าซ้ายครับ บุเรงนองนี่เดินก็จริงครับแต่ว่าครับนี่ฮะเดินมาตำเข่าเขาซะแล้วครับพี่น้องมึงดูนี่ ยางซื้อๆได้ด้วยนี่ โอ้นี่ครับงึกหัวใส่ยุ่นแล้วเขาเตะบึ้มบึ้มอยู่บุญ บ่บังเลยครับ แพ้มาล่าสุดที่ช่อง7-4ครับในศึกมวยไทย7-4ทางด้านของบุเรงนองครับ กะจะมาแจ้งเกิดแก้มือล้างตาที่ รายการวันลุมพินีครับ เดี๋ยวดูแล้วเนี่ย เหมือนจะหนังม้วนเดิมครับเดินเข้ามาจริงครับแต่ทำอะไรไม่ได้ครับดูครับ โดนยัดเข่าแต่ละทีนี่ แทบจะอ้วกแตกครับ เจ้าบุเรงนองฮะ นี่จังหวะมาดีจริงๆครับไทยแลนด์เล็กครับครบยกไปแล้วครับคะแนนนี้เอกฉันท์เลยครับ ก็ย้ำชัยไปอีกครั้งหนึ่งครับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์จากสุรินทร์ครับขวาชัยไปครับไปครับลุยกันต่อที่คู่7ของรายการครับแฟนๆก็พยายามคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเว้าอีสานหลายๆเนี่ยพะน่าเอา บางคนก็ฟังบ่รู้เรื่องจะได้เว้าหลายก็ได้มาเบิ่งครับคู่ที่7ของรายการครับมังกรบุ้มเด็กเซียนครับบุญนะบุ้มนะจากสุรินทร์ครับเจอกับโปเยแอสซันป่าตองจากเชียงใหม่ครับกติกามวยไทยรุ่นแคสเฟต121 ปอนด์ครับ โปเยนี่มวยซ้ายครับจังหวะจะต่อยหมัดจดจ้องแล้วก็โดนหมัดขวาครับหงายหัว โอ้โดนเร็วจริงๆครับนี่ครับนับแรกยกแรกมาเลยครับ โดนหมัดมังกรครับเหมือนจะเตะเขาแต่สุดท้ายโดนสวนมานี่ร่วงเลยครับ ดูว่าเกมจบแบบไหนครับ มังกรขยับเข้ามาเช็คระยะแล้วก็สับศอกบวกศอกกันอีกที โอ้โดนศอกถอยเลยครับโปเยยังไงครับสับศอกบวกแรกมาดิครับก็มาสิครับสับศอกอีกทีแน่ โอ้ยบ่มันเถอะเนาะนี่ ย่ามจะบวกศอกถือของเขาฉันได้บกวงของน่วงลงมานี่พี่น้องเอ้ยจบเลยครับยกแรกเท่านั้นครับ โปเยครับ กลายเป็น จอดป้ายไปอย่างเร็วเลยครับ ยกแรกเท่านั้นครับเป็นเจ้ามังกรบูมเด็กเซียนครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่1ครับรับโบนัสไปด้วยฮะ 350,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อที่คู่8ของรายการครับ2ฝั่งโขง FA Group จากหนองคายครับเจอกับเพชรศรีนินวันของโอม MBK นักชกจากพิษณุโลกครับ เรียกว่าคู่นี้นี่เจ้าเพชรศรีนินเนี่ยเข้าเวรแทนเจ้าซุปเปอร์เจ๋งครับโดนหมัดจังหวะเอาความแพ้จังหวะที่บวกศอกบวกหมัดแลกกันครับ คู่นี้ต่อยกันที่พิกัดรุ่นแคสเตตครับ140 ปอนด์ครับเอาแล้วครับ มวยแทนอย่างเพชรศรีนินนี่ไล่ถล่มเจ้าสองฝั่งโขงครับดูครับ โดนหมัดไปครับ บวกหมัดมา โดนเจาะยางมีอาการเป๋ๆไปครับยางเริ่มซึมหรือเปล่าครับเจ้าสองฝั่งโขงโดนแล้วครับโดนย้ำอีกทีกรรมการจ้องแล้วครับเอาร่วงไปจังหวะนี้เซฟนับเลยครับโอ้โหอย่างงัวพี่น้องเอ้ย นี่ครับ รอดมาเนาะ เพชรศรีนินเห็นช่องแล้วฮะว่าเจ้าสองฝั่งโขงนี่มีอาการเจ็บที่ขาก็เตะลงไปทีหนึ่งครับ ย่างขาหันเราอีน้องเอ้ย คู่นี้ยกสองครับ โดนไปสองนับฮะ จากนั้นเนี่ยพยายามจะย้ำไปที่ขาครับ แต่ก็ยอมรับว่าหัวใจของสองฝั่งโขงนี่แกยืนอยู่ได้ยังไงครับดูครับ โดนไปสองนับก็ยังเดินต่อครับโดนศอกมา เพชรศรีนินก็พยายามจะปิดเกมแต่ช่วงท้ายๆแกเหมือนกับไม่ค่อยเตะฮะก็เลยทำให้เปิดโอกาสให้เจ้าสองฝั่งโขงเนี่ย ได้มีจังหวะครับที่ต่อยหมัดแล้วก็สับศอกบ้างครับ สุยไปสุยมาครับถึกแน่บ่ถึกแน่ครับ ประคับประคองไปครับนี่ครับครบยกจนได้ครับเหลือจะเชื่อครับ ไม่มีน็อกเฉยเลยครับ แน่นอนครับเป็นเพชรศรีนินวันทองโอม MBK ครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับลุยต่อที่คู่9ของรายการครับรองคู่เอกครับ บัวเขียวปอเป่าอินครับนักชกจากยะโสธรครับเมืองบังไฟโกครับ เจอกับเพชรวิชิตสิงห์มาวินจากสงขลาครับ เดิมเจิมซื่อใหม่ครับเจ้าเพชรวิชิตเนี่ยเดิมชื่อเด่นทุ่งทองครับโอ้โหดูว่า วันนี้นี่เปลี่ยนใหม่เนี่ยสีหมานโบนัสมาพี่น้องมึงดูมาดูเอาเนี่ย โอ้ส่งสีหมานบ่เนาะถึกเตะล่มไปแล้วครับโดนอีกทีครับปีนเผาตีลังกาพร้อมครับนี่ คู่นี้นี่ต่อยรุ่นแคชเวทครับ138 ปอนด์ครับ บัวเขียววันนี้นี่มาเหนียวเหลือเกินครับ จับในได้บิดไปครับโอ้โห บิดเป็นพวงมาลัยครับหงายปังง่างอีกแล้วครับเพชรวิชิตครับ วันนี้มาแข็งแกร่งจริงๆกับเจ้าบัวเขียวครับมันมีโดนเหมือนกันครับ ขยับขยับวางแข้งขวาจับได้หมัดขวาสุยบึ๊บนี่ ฟึบแน่ตีบ่ถือเขาเตะขวากันบ่ถืออีกสินี่พี่น้องโอ้โหวันนี้โฟกัสไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ครับเจ้าเพชรวิชิตครับบิดอีกทีครับ กิ้งล่อมอ้อมร่วมลงไปอีกแล้วโอ้ยลมง่ายเท่ามือนี่ ดูครับบัวเขียวครับจะเดินขยับเข้าไปหมัดขวาโดนอีกแล้วครับ เพชรวิชิตยังไงครับชื่อใหม่โดนหมัดซ้ายมาเหมือนกันครับ เอาดูจังๆเบิ่งดู ต่อยได้ทีละหมัดสองหมัดก็โดนหักแต่ละทีนี่ครับตามสภาพครับ <laughs> พอจะมาหน่อยก็ไปเสียหลักเสียเหลี่ยมโดนหักโดนเทไปครับ แต่ก็คะแนนคู่นี้ไม่เอกฉันท์ครับแฟนๆครับ2-1 เสียงครับผู้ชนะคือบัวเขียวปอเป่าอินจากยโสธรครับปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับแฟนๆครับ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีจากพัทลุงครับมวยใต้ครับเจอกับซุปเปอร์บอลวันของโอม MBK จากหนองบัวลำพูครับ มวยไทยแคชเวท139 ปอนด์ครับมาดูว่าซุปเปอร์บอลเนี่ย พอปรับเปลี่ยนสไตล์ครับ New Version เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับพยายามโดนหมัดซ้ายแล้วครับนี่ อัปเกรดเวอร์ชันมาถือกำปั้นไปยังกล่องก็เนาะคือเอาอยู่บุญหนูพี่น้อง นี่ครับมวยเข่าพอมาต่อย3ยกแล้วชักเริ่มวาดไม่ดีครับโดนไปแล้ว1นับครับยกแรกครับ จากนั้นมายก2นี่ก็พยายามจะเดินเร็วขึ้นครับ ขณะที่เจ้าพันฤทธิ์นี่ก็ เร็วกว่าครับ ซุปเปอร์บอลขยับขยับเข้ามากาจะจับไม้แล้วก็นี่ฮะเสียหลักจังหวะไม่มาครับ โดนมาโดนซ้ายแล้วก็ลำตัวแล้วก็โตได้แค่ซ้ายแล้วก็หมัดขวาโดนไปจังหวะนี้ครับ หงายเลยครับโอ้นี่ยก2ครับโดนเป็นร่วงครับหนักจริงๆครับเจ้าพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวาลีลูกขึ้นมา กรรมการยุติไปครับโอ้โห แม่โดนเป็นหล่นโดนเป็นล่วงจริงๆครับซุปเปอร์บอลครับนี่ฮะ3ยกไม่น่าจะใช่ทางของเขาจริงๆสำหรับซุปเปอร์บอลครับ10 คู่นี่น็อกไป4คู่ครับแฟนๆครับผลการแข่งขันของศึกวันลุมพินี 83 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ